สวทช เป็นสมาชิกของสมาคมผู้จัดพิมพ์มามากกว่า 10 ปีแล้ว แต่ว่าที่ผ่านมาเราก็เป็นเพียงสมาชิกไปร่วมออกงานสัปดาห์หนังสือหรือมหกรรมหนังสือของสมาคมทุกปีอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด ปีนี้เราได้รับการชักชวนจากสมาชิกในสมาคม เราก็ตอบรับ เราเชื่อว่าประสบการณ์และมุมมองในการเป็นบุคลากรขององค์กรภาครัฐ เราสามารถนำมาช่วยเหลือสมาคมผู้จัดพิมพ์ในอนาคตได้ค่ะ ถ้าย้อนหลังกลับไปเมื่อหลายปีก่อน สิ่งที่รับรู้หรือมีความเชื่อมโยงกับสมาคม ปีหนึ่งไม่เกิน 2 ครั้ง คือไปร่วมออกร้านก็จ่ายค่าสมาชิก แต่หลังจากนั้นน่าจะไม่เกิน 2 ปีที่ผ่านมา อันนี้เราเห็นความแตกต่างชัดเจน จากวิกฤตโควิด ซึ่งทุกคนไม่ได้มีการเตรียมตัวล่วงหน้าแน่นอน มันมีการปรับตัว คือเราคนทำงานเรารู้ว่าวิกฤตนี้ภายใต้ช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยมันต้องทำงานอย่างหนัก เพื่อหาทางออก เพื่อแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า และต้องมีการตัดสินใจคาดการณ์อย่างค่อนข้างแม่นยำรับความเสี่ยงน้อยที่สุด เพื่อกระทบกับเพื่อนสมาชิกน้อยที่สุด เมื่อคุณมี่ชวนหลังจากได้คุยกันพักหนึ่งแล้วก็ตอบตกลงจริงๆเหตุผลมีอย่างเดียวค่ะ คืออยากจะมีส่วนใช้ประสบการณ์หรือมุมมองตัวเอง ช่วยสมาคมในการพาธุรกิจองค์กรที่ทำทางด้านหนังสือหรือสำนักพิมพ์ต่างๆเนี่ยก้าวข้ามผ่านจุดเปลี่ยนของประเทศหรือว่าของโลกให้ผ่านช่วงนี้ไปได้ เมื่อมีโอกาสได้ทำการจัดการข้อมูล มันเลยทำให้เห็นว่าถ้าเรามีข้อมูลมันนำไปสู่การสร้างผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายได้มากกว่า เพิ่มช่องทางของการผลิตได้มากกว่า และสร้างกลุ่มเป้าหมายได้มากกว่า ประสบการณ์ตรงนี้เราทำซ้ำๆๆๆมาหลายปีในหลายรูปแบบที่สำคัญคือมันตอบตลาดปัจจุบันได้มากขึ้นกว้างขึ้น ถ้าลำพังสมาชิกหรือแม้แต่ร้านค้าจะทำโดยลำพังมันเป็นเรื่องยาก สมาคมผู้จัดพิมพ์มีบทบาทขึ้นมาเป็น ศูนย์กลางแล้วก็เป็นตัวสร้างทางใหม่ให้เพื่อนสมาชิกตรงนี้ มันเหมือนกับเราต้องหา S curve ตัวใหม่สำหรับธุรกิจสิ่งพิมพ์หรือธุรกิจของการขายหนังสือของประเทศไทย จริงๆโอสนุกมากกับการที่มีวิทยาการมาใหม่ๆ แล้วโอยินดีที่จะเดินร่วมไปกับเขาโอจะใช้ภูมิปัญญารุ่นก่อนที่มันมีความขลังมีความเจ๋งอยู่ เอามาหารูปแบบใหม่ แล้วก็เดินไปพร้อมกัน เพราะจริงๆแล้วเราไม่ได้ทำเพื่อใครค่ะ เราทำเพื่อประเทศไทย คำถามคือแล้วทำไมจะต้องลงมาเปลืองตัวหรือลงมาเป็นเป้า จริงๆทำงานปกติก็ดีอยู่แล้ว แต่รู้สึกว่าสิ่งเหล่านั้นมันไม่ใช่เรื่องสำคัญ แต่เรื่องสำคัญกว่าคือเมื่อประเทศเกิดวิกฤต ถ้าเราเองเรามีส่วนช่วยประเทศได้ ด้วยการใช้ความรู้ความสามารถหรือมุมมอง อันนั้นเป็นเรื่องที่น่าจะยินดีมากสำหรับตัวเรา คือเมืองไทยเนี่ยมีคนเขียนเก่งๆเยอะมาก เรามีจุดแข็งตรงนี้ แล้วตัวเองเนี่ยเราเริ่มต้นมาจากการเป็นบรรณาธิการ เราเป็นบรรณาธิการสายวิชาการทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เรามีโอกาสได้ทำงานร่วมกับนักวิชาการระดับประเทศที่เก่งๆเยอะๆ ไปจนถึงนักออกแบบ ไปจนถึงโรงพิมพ์ ไปจนถึงเอเจนซี่ เราผ่านการทำงานที่ถ้าเราเซตระบบการทำงานกับคนเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องยาก เพราะฉะนั้นความรู้ความเชี่ยวชาญเหล่านี้ ถ้าเรามีกับตัวแล้วเรามีโอกาสได้เข้ามาร่วมทำจริงๆเป็นเรื่องที่น่าดีใจมากกว่าค่ะ